ถ่ายต่อครับ โทรศัพท์พอถูกไปปุ่มไปถูกปุ่มมีปัญหาครับหลบปัดผึ้งหน่อยไปถูก
อืม น้ำน้ำน้ำทั้งนั้นเลย
นะครับ พอไปถูกปุ่มโทรศัพท์ก็มีปัญหาอีกครับ ไปทำไม่สะดวกเท่าที่ควรเลยเพราะผึ้งเยอะแม่เยอะมากสิบสี่ชั้นครับ
อืม
เข้าเดือนธันวาคมตอนนี้เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วครับ สี่เดือนกว่า แม่เป็นหมื่นแล้วครับดูที่ครับ ดูครับเพื่อนๆ
น่าจะเต็มหม้อนะ
ครับ ดูครับ
น่าจะเต็มหม้อนะลิ
ครับ เต็มหม้อเลยนะครับสิบสี่ชั้นครับ เต็มกล่องเลยอัตราศึกเต็มตาศึกจนเขาทำทำรังต่อไม่ได้แล้วเนี่ย แน่นกล่องเลยครับ
ต้องแบ่งแบ่งแบ่งทีละครึ่ง
ครับ
น้ำน้ำมันใหญ่เกินต้องแบ่ง โอ้
โอ้โหสุดยอด
น้ำมันเลยดู
น้ำหวานครับดูครับดูครับโอ้โห สุดยอดเลยครับดูครับ น้ำทั้งนั้นเลยน้ำหวานทั้งนั้นเลย โอ้โห ปิดตาได้สวยนะครับน้ำผึ้งเดือนห้าครับ จับเดือนห้าพอดี นี่เฉพาะน้ำครับน้ำน้ำผึ้ง ฝั่งนี้คือตัวอ่อนครับตัวอ่อน ครับ นี่ครับนี่น้ำนะน้ำผึ้งครับ หลายขวดครับนี่
ต้นหลังนี้ ขยันดีนะ
ผึ้งขยันครับหลังนี้ขยันมาก
น้ำผึ้งมันจะดี
น้ำผึ้งจะดีน้ำผึ้งจะเยอะ สี่เดือนกว่าอ่ะเต็มกล่องเลยครับ อืม ตอนนี้ เสียนิดประธานชุมชนครับ ผมบ่าวลีผู้สนับสนุน ช่างในไม่มา กลัวผึ้งชัยดือครับเขาก่อน ภาษาใต้เขาเรียกชัยนะครับบ้านเราทางอีสานเขาเรียกต่อยผึ้งต่อย ของช่างในผึ้งลงไปถึงสะดือนะครับถ้าเลยสะดือไปสักคืบหนึ่งก็เรียบร้อยครับไข่บวม ทำกันบ้านไม่ได้โดนครูตีแน่ๆครับ เอาแล้วครับเล่นผมแล้ว นะครับเข้ามาที่ข้อมือแล้ว
เดี๋ยว อันนี้เอาไปเลย
ครับ เอา คุมมือหน่อยไม่ได้ เออดุละดุละ
ไปเดี๋ยวเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
มาครับ
อืม
จะหมดแล้วนะครับโอ้ใช้ข้อมือแล้วเสื้อปิดข้อมือไม่มิด
หมดแล้วจะหมดแล้ว อ๋อ
นี่ตากล้องโดนก็ไปแล้วครับผม
เอา
ครับ เอาละครับจะหมดแล้วครับ เข้าใกล้ไม่ได้ละตอนนี้แต่ถอยหน่อย
ไปหน่อยไปหน่อย
ดุดุดุ
ลุกลุก เอาให้หมดเลยไม่ต้องไหว้มัน
หมดไม่ต้องไว้นะคะ ไว้แล้วมันจะอยู่ต่อไหมเนี่ยหรือว่า
อยู่
ฮะ
มันก็อยู่
อยู่หรือว่าจะขึ้นเขาไปก่อนแล้วกลับมาใหม่
กับใหม่
ส่วนมากจะขึ้นเขาไปก่อนแล้วกลับมาใหม่เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะ
เออ
บนเขาดอกไม้เยอะน้ำก็เยอะนะครับพอช่วงแล้งบนภูเขาไม่มีน้ำเขาจะลงมาสู่พื้นราบ
โอ้เสร็จ
ครับ เสร็จแล้วครับ ดูครับ
เสร็จหนึ่งลัง
ดูครับ เต็มหม้อเลยครับ เต็มเลยครับ
ประมาณสิบกิโลได้
โอ้สิบกิโลได้เลยครับเนี่ย
อืมเดี๋ยวไปชั่งดู
เดี๋ยวจะไปชั่งดูนะครับ
อ่าถือนี่เลย
ครับโอเคครับเดี๋ยวจะไปที่บ้านนะครับไปชั่งบ้าน เซียนนิด โอ้
สิบโลแปดโลเก้าโลแล้ว
นะครับ กะดูประมาณแปดเก้าโลลองหรือสิบโลเนี่ยมาลองดูนะครับจะชั่งดูว่า จะใช่ไหม เนี่ยที่มาบ้านแล้วครับ บ้านของเซียนนิดประธานชุมชนแห่งบ้านหนองครก
นี่คือตาชั่ง
ครับรอแป๊บนะครับเดี๋ยวไปนำตาชั่งมา เพื่อนๆดูครับ นี่ตัวอ่อนครับ ถังหนึ่งตัวอ่อน แล้วนี้ น้ำผึ้ง เต็มหม้อเลยครับเต็มหม้อเลย ครับเต็มพิกัดเลยครับ ปิดตาได้สวยครับ สวยมากครับดู ผมต้องถ่ายหลายครั้งเพราะมือไปถูกปุ่มมันก็จะเลื่อน นะครับปัดผึ้งมั่งอะไรมั่งนะครับผึ้งเยอะแม่เยอะ ใส่เสื้อไม่ได้คลุมมือมิดกระโดนที่ข้อมือไปนะครับไม่เป็นไรกินแล้วครับ ผึ้งมีปีกต่อยไม่เจ็บแล้วครับ ผึ้งมีปีก แต่ถ้าผึ้งสองขาทาปากแดงๆมีเขาที่หน้าอกเลยครับเจ็บไปถึงหัวใจเลยครับ โอ้
สิบกิโลพอดีเลย
สิบกิโลครับ เพื่อนๆดู นะครับสิบกิโลครับ
รัง รังเดียวรังเดียว
หลังเดียวนะครับน้ำหวาน สิบกิโล เพื่อนๆดูเลยครับอ่าเดี๋ยวจะว่า ไม่เชื่อมาเชื่อดูไม่เชื่อดูเลยครับ สิบกิโลครับ นี่ครับ เต็มหม้อเลยครับ ปิดตาสวยสวยครับสุดยอดเลยครับ นี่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 รังนะครับ นี่รัง ตัวอ่อนตัวอ่อนนะครับ
ตัวตัว
ตัวอ่อน นะครับตัวอ่อน อันนี้น้ำผึ้งครับ สุดยอด
ลองมือ
นะครับดูนะครับ สุดยอดครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้เท่านี้นะครับนี่คือ ประธานชุมชนแห่งบ้านหนองครกครับเซียนนิดครับผม นะครับแต่ก่อนชื่อว่าบ้านใสมะม่วงเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าบ้านหนองครกครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ